AppleCareplus หลายเรื่องที่หลายคนเข้าใจผิด แล้วก็ซื้อ AppleCareplus ช่วงไหนคุ้มที่สุด เดี๋ยวคลิปนี้มดจะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลการเปิดตัวของ iPhone แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ Apple เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับก็หลายๆคนที่เตรียมที่จะซื้อ iPhone ใหม่นะครับหรือว่าจะซื้อผลิตภัณฑ์ของ Apple ใหม่นะครับก็ต้องบอกว่าหลีกหนีไม่พ้นนะครับที่จะต้องมีการพูดถึงเรื่องของประกันของ Apple นั่นเองครับและแน่นอนนะครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่าเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความเข้าใจผิดเกี่ยวกับ AppleCareplus นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะดูคลิปเกี่ยวกับ AppleCareplus อย่างละเอียดนะครับมดก็เคยลงไว้ในช่องแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมดจะมาแปะลิงก์ให้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวสำหรับเรื่องความเข้าใจผิดนะครับเราก็จะมาบอกกันเป็นข้อๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับ AppleCareplus นะครับกับ AppleCare เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับทุกคนอย่างที่เราเคยบอกไปนะครับว่า AppleCare นะครับก็คือว่าจะติดมาให้ภายในเครื่องของ iPhone ตั้งแต่วันที่เรา activate เครื่องเนาะก็จะรองรับครอบคลุมประกันนะครับทั้งหมดเป็นระยะเวลา สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับแต่ว่า AppleCareplus นะครับก็จะรองรับประกันนะครับอยู่ที่ สอง ปีหรือ สาม ปีแล้วแต่อุปกรณ์นั่นเองครับนอกจากแตกต่างในเรื่องของชื่อแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าการที่มี Care Plus นะครับถ้าเกิดพูดเป็นภาษาบ้านๆให้เข้าใจนะครับนั่นก็คือว่า AppleCareplus ก็คือการคุ้มครองประกันอุบัติเหตุทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตกน้ำไฟไหม้รถเหยียบจอแตกอะไรพวกนี้นะครับแต่ไม่รองรับประกันนะครับเรื่องของการสูญหายครับเพราะฉะนั้นนะครับในข้อแรกก็ต้องแยกออกให้ชัดเจนก่อนนะว่า AppleCare กับ AppleCareplus ไม่เหมือนกันครับความเข้าใจผิดต่อมานะครับหลายคนนะครับมักจะเข้าใจผิดว่าในระยะเวลานะครับหกสิบ วันหลังจากที่เรา activate เครื่องเนี่ยจะมีประกัน AppleCareplus ติดเครื่องมาให้ซึ่งนะครับข้อความที่ Apple ระบุไว้นะครับไม่ใช่ว่านะครับตัวเครื่องเนี่ยมีประกัน AppleCareplus ติดไว้นะแต่หมายความว่านะครับเราสามารถซื้อ AppleCareplus ออนไลน์นะครับในระยะเวลา หกสิบ วันนั่นเองครับข้อนี้แหละนะครับที่มีหลายคนเนี่ยมาคอมเมนต์มดเยอะมากเลยนะครับว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวประกันมันมีติดมาให้ในเครื่อง หกสิบ วันไม่ใช่หรอถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุเสียหายหน้าจอแตกอะไรพวกนี้มันเคลมได้ไม่ใช่หรอก็จะบอกว่าไม่ใช่นะครับทุกคนจริงๆแล้ว AppleCareplus เนี่ยจะต้องเสียเงินซื้อเท่านั้นนะครับถ้าเรายังไม่ได้ซื้อเลยก็ถือว่าไม่มี AppleCareplus ติดอยู่ในเครื่องครับแต่ถ้าเกิดว่าภายในระยะเวลา หกสิบ วันเนี่ยนะครับทุกคนถ้าเราจอแตกทำยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าแอบกระซิบไว้นิดนึงนะครับว่าเราสามารถซื้อออนไลน์ได้นะครับแต่ถ้าเกิน หกสิบ วันไปแล้วเนี่ยเราซื้อออนไลน์ไม่ได้แล้วนะเรื่องความเข้าใจผิดต่อมานะครับก็คือว่าซื้อเครื่องปุ๊บ activate ปุ๊บต้องซื้อประกัน AppleCareplus เลยข้อนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับทุกคนถ้าใครจะซื้อเลยเพราะว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าฉันเป็นคนที่ซุ่มซ่ามไม่ระมัดระวังนะครับอาจจะซื้อเลยก็ใช่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไปซื้อภายใน หกสิบ วันด้วยตัวเองโดยการซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่อยากซื้อภายใน หกสิบ วันนะครับต้องมีการเอาเครื่องไปตรวจสอบที่ icare อันนี้ก็จะซื้อได้ภายใน สาม ร้อยหกสิบห้า วันครับ ข้อนี้นะครับก็เป็นความเข้าใจผิดนะครับว่าซื้อเครื่องปุ๊บต้องซื้อประกันเลย อันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ใช่ครับ ข้อต่อมานะครับก็เชื่อมโยงจากข้อเมื่อกี้นะครับ ถ้าไม่ซื้อวันที่ซื้อเครื่องก็ต้องซื้อภายใน หกสิบ วันหรือ เก้าสิบ วันแล้วแต่อุปกรณ์เท่านั้น ข้อนี้ก็ไม่ใช่อีกนะครับ แต่ก็ถือว่าใช่นิดนึงแล้วกันเนาะ ถ้าจะซื้อแบบออนไลน์นะครับทุกคนหรือว่าไปซื้อที่ Apple Store อะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องซื้อภายในระยะเวลาที่ Apple กำหนดครับ แต่ถ้าเกินจากนี้ไปแล้วนะครับ ก็ต้องไปซื้อที่ icare ครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อนี้เนี่ยได้ยินเยอะมากๆเลยก็คือว่าซื้อ Applecareplus แล้วเคลมฟรีนะครับ ก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยไม่ใช่นะครับ จะเคลมฟรีแค่บางกรณีเท่านั้นนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่ามีความเสียหายทางด้านซอฟต์แวร์หรือว่าฮาร์ดแวร์ภายในอะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะเคลมฟรีนะ แต่ถ้าสมมติว่าเกิดความเสียหายทางด้านอุบัติเหตุนะครับทุกคน สมมติว่าเราซื้อประกันของ iPhone มาในราคาประมาณ หกพัน กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วไปทำจอแตก แล้วเอาเครื่องไปเคลมเลยไม่เสียค่าใช้จ่าย อันเนี้ยไม่ใช่นะครับทุกคน ค่าเสียหายนะครับก็จะมีการบวกเพิ่มนะครับจากประกันเข้าไป เช่นสมมติว่าซื้อประกัน หกพัน ทำหน้าจอแตก ตอนที่เราไปเคลมนะครับเราก็จะต้องเสียเงินค่าเปลี่ยนจออีกประมาณ หนึ่งพัน บาท อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งนะครับชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนของอุปกรณ์นะครับก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไปครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ใครที่ซื้อ Applecareplus มาแล้วนะครับ บอกว่าเราสามารถใช้สิทธิ์เปลี่ยนแบตเตอรี่ฟรีภายในระยะเวลาประกัน อันเนี้ยนะครับใช้ครึ่งหนึ่งไม่ใช่ครึ่งหนึ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่ฟรีนะครับในกรณีที่แบตนะครับต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าสุขภาพแบตของเราเนี่ยนะครับมีความจุมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อให้เราอยู่ใน Applecareplus หรือว่าใกล้จะหมด Applecareplus แล้วนะครับก็ไม่สามารถเคลมได้นะครับทุกคนต้องต่ำกว่าเท่านั้นนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ต่อรองเก่งๆนะครับหรือว่าใครที่คุยกับทาง Apple Support เก่งๆเนี่ยก็อาจจะได้รับการพิจารณาให้เปลี่ยนให้ฟรี แต่ประสบการณ์ของโมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ Apple ไม่ยอมนะครับ ยังไงตัวเลขถ้าไม่ต่ำกว่า แปดสิบ เนี่ย Apple ก็ไม่ให้ แต่ว่าก็มีหลายๆคนในกลุ่มนะครับที่ทำได้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเกณฑ์ในการวัดหรือว่ามาตรฐานในการวัดมันอยู่ตรงไหน แต่ว่าอันนี้ต้องใช้เทคนิคในการพูดคุยพอสมควรครับสำหรับเรื่องความเข้าใจผิดก็จะประมาณนี้นะครับ แต่คราวนี้นะครับ Applecareplus เนี่ยก็จะมาพูดย้ำอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าซื้อตอนไหนคุ้มที่สุดนะครับ การซื้อ Applecareplus ให้คุ้มที่สุดเนี่ยก็ต้องซื้อออกเป็น สาม ช่วง เดี๋ยวมดจะสรุปแต่ละช่วงให้ฟังครับ ช่วงที่หนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือว่าช่วงที่ Applecareplus ลดราคาครับปกติแล้วนะครับ Apple Store นะครับหรือว่าทาง Apple เองเนี่ยจะไม่ลดราคา Applecareplus นะครับทุกคน แต่ว่าทาง iCare เนี่ยจะจัดโปรโมชั่นลดราคาบ่อยมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันเนี้ยนะครับก็ลองไปเช็คทางเพจนะครับของ iCare ดูว่าเอ้ยช่วงไหนที่เขาจัดโปรโมชั่นก็ไปซื้อช่วงที่เขาลดราคานะครับก็จะได้ Applecareplus ที่คุ้มค่ามากๆครับ ต่อมานะครับก็คือซื้อในช่วงของแคมเปญ Back to School แต่อันนี้นะครับก็ต้องเป็นสิทธิ์สำหรับนักศึกษาหรือว่าบุคลากรทางการศึกษานะครับ ใครนะครับที่ซื้ออุปกรณ์นะครับภายในช่วงของ Back to School นะครับแล้วก็ซื้อพ่วงประกันของ Apple ไปด้วยเนี่ยประกันก็จะได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะคุ้มค่ามากๆสำหรับใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาหรือบุคลากรทางการศึกษาครับและใครที่ไม่ได้เป็นนักเรียนแล้วก็ไม่ได้เป็นบุคลากรทางการศึกษาไม่ได้มีสิทธิ์ Uni Day จะซื้อส่วนลดตรงนี้ได้ไหมก็ต้องบอกไม่ได้นะครับก็ต้องย้อนไปดูข้อแรกนะครับว่าไปซื้อที่ icare นะครับไปเช็คโปรโมชั่นว่า icare เนี่ยมีลดหรือเปล่านะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นสิทธิ์สำหรับบุคคลทั่วไปครับข้อสุดท้ายนะครับไม่ได้เป็นเรื่องของราคานะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของระยะเวลานะครับทุกคนปกติแล้วนะครับถ้าเราซื้อนะครับ Apple Care Plus นะครับมันก็จะเริ่มนับประกัน สอง ปีหรือ สาม ปีในผลิตภัณฑ์ของ MacBook อะไรนี้เนาะตั้งแต่วันที่เราซื้อนะครับถ้าเราจะซื้อให้คุ้มที่สุดนะครับก็ต้องซื้อภายใน สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าให้ซื้อล่วงหน้าสัก สองสาม วันนะเพราะว่าต้องมีการตรวจสอบเครื่องมีการเช็คเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับการซื้อภายใน สามร้อยหกสิบห้า วันก็ต้องซื้อที่ icare เท่านั้นนะครับทุกคนไม่สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะเพราะว่าจะต้องเอาเครื่องไปเช็คอย่างที่มดบอกนะครับไปตรวจสอบสภาพเครื่องนะครับถ้าเกิดว่าผ่านก็สามารถซื้อได้เลยคราวนี้นะครับคร่าวๆเลยนะครับเครื่องจะต้องไม่มีตำหนิจะต้องผ่านการรักษามาอย่างดีนะครับหรือว่ามีริ้วรอยแค่เพียงเล็กๆน้อยๆให้พอผ่านการพิจารณานะครับแล้วซื้อใน สามร้อยหกสิบห้า วันมันคุ้มยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าปกติแล้วนะครับ Apple Care นะครับสมมติบน iPhone เนาะก็จะครอบคลุมนะครับประกันทาง Apple เนี่ยสามร้อยหกสิบห้า วัน ถ้าสมมติว่าเราไปซื้อ Apple Care Plus ต่อเช่นสมมติว่า สามร้อยหกสิบห้า สามร้อยหกสิบ วัน แล้วเราไปซื้อต่ออะไรเงี้ยนะครับเราก็จะบวกประกันจากวันที่ซื้อไปอีก สอง ปีนะครับแล้วก็ยังได้เป็นประกันที่เป็นประกันอุบัติเหตุด้วยนะเพราะฉะนั้นนะครับก็เหมือนว่าเราเนี่ยได้ประกัน สาม ปีที่ครอบคลุมตัวเครื่องครับก็สรุปประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Apple Care Plus เนาะใครนะครับที่มี plan จะซื้อ iPhone ตัวใหม่นะครับหรือว่าผลิตภัณฑ์ของ Apple ตัวใหม่เนี่ยยังไงก็วางแผนการซื้อประกันให้ดีนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยนะครับสำหรับ iPhone เนี่ยมดคิดว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยอยากให้ซื้อนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์นะครับ iPhone สิบสาม Series นะครับ สิบสาม Pro Series สิบสี่ Pro Series ที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาเรื่องจอค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับใครนะครับที่จะซื้อแล้วก็เอ้ยวางแผนระยะยาวว่าอยากจะใช้นานๆสัก สองถึงสาม ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองวางแผนการซื้อประกันให้ดีนะครับแต่ถ้าสมมติว่าอันนี้มดบอกก่อนนะว่าภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับทุกคนเราเนี่ยไม่ได้ใช้เครื่องเสียหายอะไรเลยแต่อยู่ดีๆเนี่ยจอเขียวจอขาวเองอะไรเงี้ยจริงๆภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีอันนี้เคลมฟรีนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องซื้อ Apple Care Plus นะแต่ถ้าสมมติว่าเลยระยะเวลา หนึ่ง ปีไปอันนี้แหละครับที่จะต้องเสียเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองวางแผนการซื้อให้ดีๆครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับ Apple Care หรือ Apple Care Plus เนี่ยก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าใครนะครับที่มีข้อมูลอยากแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการซื้อไปแล้วไม่ได้ใช้นะครับหรือว่าทำเรื่องคืนเงินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยมดน่ะเคยลองคืนเงินไปละนะครับลองทำเรื่องคืนเงินยุ่งยากมากทุกคนไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าเราซื้อไปแล้วเนาะไม่ได้ใช้ก็ถือว่า มันเหมือนซื้อประกันนะทุกคนเออพอซื้อไปแล้วหมดระยะเวลาประกันไม่ได้ใช้ก็ถือว่าหมดสิทธิ์แล้วแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองแชร์ประสบการณ์การใช้งานนะครับหรือว่าใครมีประสบการณ์ที่ดีเกี่ยวกับการเฮ้ยซื้อแล้วได้ใช้จริง ซื้อแล้วคุ้มจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองแลกเปลี่ยนข้อมูลการเรียนรู้ที่ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของมดด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้มดนะครับทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ